สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja DIY นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาชวนทุกๆคนนะคะที่ชอบปลูกต้นไม้ มาปักชำต้นช้อนเงินช้อนทองกันนะคะ นี่คือต้นช้อนเงินช้อนทองค่ะ สำหรับต้นช้อนเงินช้อนทองนั้นก็เป็นไม้มงคลนะคะที่มีใบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ใบมีลักษณะกลมมีสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ส่วนใบเนี้ยสามารถงอเข้ามามีลักษณะคล้ายช้อนนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ เขาจะเป็นพุ่มสวยค่ะ อันนี้นะคะก็ได้ ปักชำแบบควบแน่นเอาไว้นะคะ ซึ่งเขาก็จะติดง่ายนะคะ ปักชำง่าย เราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ สำหรับการปักชำวันนี้นั้นนะคะ เราก็จะใช้แบบ เป็นดินนะคะ ดินผสมกับดินดำด้วยนะคะ อันนี้ก็จะใส่แก้วน้ำนะคะ ที่เรากินเหลือใช้นะคะ เอามาปักชำต้นไม้ได้ค่ะ ส่วนที่สองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ เราแช่น้ำเอาไว้1คืนนะคะ เราก็จะนำมา ชำได้เหมือนกันนะคะ จะมี2แบบให้เลือกนะคะสำหรับใครที่สะดวกใช้ขุยมะพร้าวค่ะ และสำหรับใครที่สะดวกในการใช้ดินค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราใช้แก้วแบบนี้นะคะ เราก็จะมีถุงแกงนะคะ ถุงแกงอันนี้ขนาด 5x8 นะคะ แล้วก็หนังยางค่ะ เอาไว้รัดนะคะข้างบน แล้วก็กรรไกรค่ะ กรรไกรเอาไว้ตัดนะคะ แล้วขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็กิ่งของต้นช้อนเงินช้อนทองนะคะ ที่เราไปตัดมานะคะ อันนี้ปลายยอดของเขานะคะ ก็จะตัดประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เราก็มาดูแบบชำแบบใช้ขุยมะพร้าวแช่น้ำกันนะคะ อันนี้เราก็ใช้ขวดนะคะ ขวดน้ำที่เรากินเหลือใช้นะคะ นำมาตัดขวดนะคะ ตัดให้ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ ในการปักชำค่ะ แล้วก็นำขวดน้ำ มาตัดค่ะ ตัดนะคะให้ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำขุยมะพร้าวนะคะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ บิดนิดนึงให้น้ำไหลออกไป ยัดลงไปให้แน่นค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มเลย ให้แน่นๆค่ะ กดให้แน่นๆ กดให้แน่นๆเต็มนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกิ่งพันธุ์ช้อนเงินช้อนทองของเรานะคะ ปักเข้าไปค่ะ ใช้มือนี่แหละค่ะ เจาะเข้าไปนะคะ แล้วก็ปักลงไป ปักให้แน่นๆ กดให้แน่นๆนะคะ ตรงกลาง เอาให้แน่นๆค่ะ แล้วเราก็เพิ่มขุยมะพร้าวไปอีกนะคะ เอาให้แน่นๆนะคะ กดให้แน่นค่ะ เมื่อเรามั่นใจว่าแน่นแล้วนะคะ ต่อไป เราก็จะใช้ถุงแกงนะคะ ถุงแกงนะคะ ดึงนิดนึง ใช้ถุงแกงนะคะ สวมเข้าไป สวมเข้าไปแบบนี้นะคะ สวมเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใช้หนังยางนะคะ มารัดเอาไว้ให้แน่นค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ ได้เป็นแบบนี้ค่ะหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เราทำเอาไว้แล้วนะคะ เราก็มาสวมเหมือนเดิมค่ะ สวมเข้าไปเลย ใช้หนังยางรัดเหมือนเดิม ก็จะแน่นนะคะ อากาศก็จะเข้าไปไม่ได้ค่ะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ รอให้รากของเขาเดินจนถึงใต้ขวดนะคะ เราก็ เจาะรูตรงขวดด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เจาะรูด้านข้างของขวด นะคะ ทุกอันนะคะ เจาะนะคะ ให้มี อากาศระบายได้นะคะ เจาะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ที่สองนะคะ อันนี้เราก็จะใช้แก้วน้ำนะคะ ที่เราเหลือใช้นะคะ ก็ตัดข้างล่างขวดแบบนี้นะคะ สักสองสักสามจุดค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แก้วน้ำที่เหลือใช้ค่ะ เราก็สามารถนำมาเพาะต้นไม้ได้นะคะนำ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็นำดินดำนะคะ แล้วก็ดินนะคะ อย่างละ1ส่วนนะคะ กับขุยมะพร้าวนะคะ ผสมกัน นะคะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็นำใส่แก้วพลาสติกค่ะ เสร็จแล้วก็กดให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้กิ่งพันธุ์ของเรานะคะ ตัดแต่งเตรียมเอาไว้ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้น้ำค่ะ ลดลงไปให้ชุ่มเลย ให้น้ำซึมเข้าไปนะคะ เอาให้ชุ่มค่ะ เพราะว่าเราจะไม่เปิดถุงนะคะ เมื่อน้ำของเราซึมเข้าไปนะคะ ใต้ข้างล่างแล้วนะคะ เราก็ทำการ ปักชำลงไปเลยค่ะ เจาะรูนะคะ ใช้ไม้ใช้อะไรก็ได้ ถ้าถนัดมือก็ใช้มือค่ะ เจาะเข้าไป แล้วก็กดให้แน่น แล้วก็ใช้ดินค่ะ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะคะ กดให้แน่น ให้แน่นเลยค่ะ ไม่ให้ ต้นไม้ที่เราปักชำลงไปขยับนะคะ เอาให้แน่นเลยค่ะ กดให้แน่น เหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปกดให้แน่นนะคะ เพิ่มดินไปอีกนิดนึงค่ะ เพื่อให้ต้นไม้ของเราแน่นนะคะ เมื่อเราเสร็จนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะใส่ถุงแกงนะคะ สวมเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ เราก็ใช้ถุงแกงค่ะ สวมเข้าไป แล้วก็ใช้หนังยางรัดเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ จะทิ้งไว้นะคะ จนกว่ารากของเขาเดินนะคะ แล้วก็จะใช้ได้ค่ะ ก็สามารถย้ายปลูกได้ ลองทำดูค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ ถ้าเรามีต้นช้อนเงินช้อนทองอยู่แล้ว เราต้องการที่จะขยายพันธุ์เขาแบบง่ายๆเลย ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บไว้ในที่ร่มนะคะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ ก็คือจะสะดวกนะคะว่าต้นไหนเขารากเดินแล้วนะคะ ทำทีละต้นแบบนี้ค่ะ จะได้รู้ว่าต้นไหนที่เขาติดเขามีรากแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ได้ทำเอาไว้ติดแล้วนะคะ ช้อนเงินช้อนทอง เดี๋ยวจะแกะให้ดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้ครบ1เดือน อันนี้รากก็จะเดินมาแล้ว รากเต็มแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยเลย อันนี้ค่ะก็ติดเหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบชำแบบควบแน่นใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ปักชำได้เหมือนกัน ก็ติดเหมือนกัน อันนี้รากนะคะ เต็มเลย พอติดแล้วเราก็จะย้ายลงปลูกใส่กระถางนะคะ เราก็จะแกะให้ดู นี่รากก็จะเยอะแล้วนะคะ ตรงข้างล่างพร้อมที่จะย้ายปลูกได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ รากเต็มเลย ลองทำดูนะคะ แบบนี้ค่ะ ง่ายติดง่ายค่ะ ก็ใช้วิธีชำแบบควบแน่นแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
You go wrong.
Time goes by and I can't control.